แล้วในที่สุดนะครับ ใน EP ที่ 67 part 1ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อฟังแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เปิด EP มานะครับ นี่ครับ เราจะได้สวมบทบาทเป็น Large Speaker Large Cameraman เพราะดูจากส่วนสูงสิครับ เท่าๆกับ Large Cameraman คนหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เรานั้นกำลังขับไปใช่ไหมครับ ทุกคนจะได้เห็นแสงตรงนั้นนะฮะ นั่นก็คือคุณดาฟักบูม สังเกตจากตรงด้านนี้นะฮะ สังเกตจากตรงด้านหน้าแล้วจะมีควันสีเขียวนะฮะ โอเค แล้วพอผ่านฉากไปนะฮะ เราจะได้เห็นกลุ่ม2 cameraman กำลังวิ่งไปนะฮะเราจะได้เห็น Skibidi Toilet ตัวใหม่ที่แบบถือปืนมายิงกลุ่ม ที่มายิงสาว cameraman นี่นะฮะ และอย่างนั้น POV ของเราก็ยิงอาบาซูก้าผมอยากพูดอาบาซูก้านะ ก็ยิงใส่ Skibidi Toilet ทั้งสองตัวนะฮะพอผ่านไปนะฮะ ทุกคนจะได้ยินเสียงนี้นะฮะ นั่นคือเจ้า jetpack ตำรวจนะฮะ Skibidi Toilet เจ้า Skibidi Toilet ตำรวจ jetpack ผมอยากพูดแบบนี้นะฮะ ก็ได้ยิงแหลมๆนี่ใส่หัวของ cameraman ที่กำลังขับรถอยู่นะฮะ แล้วอย่างนั้นพี่ Big Speaker Man ไม่ใช่ Big Cameraman ดูเหมือนว่าเขานั้นจะได้อุปกรณ์ก็คือปืนอัปเกรดมาด้วยนะฮะ และเหมือนจะว่าจะเป็น jetpack หรือว่าจะเป็นที่เนี่ยไง ผมเพิ่งพูดว่าอันนั้นก็เป็น jetpack ของแท้นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านมาแล้วนะฮะ เจ้า Big Cameraman ก็ได้ยิงเข้าไปนะฮะ แต่ว่าดันยิงไม่โดนเท่านั้น แล้วจากนั้น Big POV ของเราก็จะยิงใส่เจ้า Jetpack Skibidi Toilet ตำรวจ แต่มันก็จะหลบนะฮะ แต่ว่า POV สลาดนะฮะ ยิงจุดที่มันกำลังจะไปก็โดนนะฮะจนมันต้องถอยไปก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ POV ของเราก็ได้ลงจากรถพร้อมกับ Big Cameraman คนหนึ่งนะฮะ และจากนั้นพี่ Big Cameraman ก็ได้ยิงปืนใส่เจ้า Jetpack Skibidi Toilet นะฮะ ไม่ใช่ ก็เป็นเจ้าตำรวจนะฮะ โอเค พอผ่านไปไม่ได้นานนะ ก็ได้ยินเสียงคามุยนะฮะ ซึ่งเขาก็แนมอยู่นะสรุปแล้วไม่ใช่นะฮะ ได้ยิงสารพิษใส่พี่ Big Cameraman จนพี่ Big Cameraman ถึงกับนอนเป็นลงกับพื้นเลยนะฮะอย่างนั้นก็โดนยิงซ้ำอีกหนึ่งดอกนั่นคนนั้นก็คือ ก็คือ มาเฟีย Skibidi Toilet ที่เคยโผล่มาใน EP ที่20ไม่ใช่ เคยโผล่มาใน EP ที่ 28 นะฮะ โอเค ใช่ เคยโผล่มาใน EP ที่ 28 ซึ่งผมจะโชว์ภาพไว้แล้วนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ พอผ่านไปแล้วนะฮะ ก็มีคนโยนของใส่นะฮะทำให้ตั้งแต่กำลังจะฆ่า POV Cameraman ก็ดันแบบไปจ้องดูอะไร ปรากฏว่า เห็นพี่ Speakerman กำลังเอามีดเสียบเจ้า Skibidi Toilet ที่มีอาบาซูก้ากำลังเสียบ และสิ่งที่เรากำลังดูนะฮะที่ นี่นะฮะ พี่ใหญ่พี่รองของเรายังไม่ทันได้ตายนะฮะ ซึ่งผมคิดว่านะ ใน episode ที่ 66 เนี่ย ผมคิดว่าเป็นภาพปลอมนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าพี่ของเขานั้นยังไม่ได้เสียชีวิต แกพลังงานตรงนี้ไม่ได้ดับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ดับเหมือนกับว่าเขายังโอเคอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็ยังได้รับบาดเจ็บ และพอกำลัง เขาเดินมาใช่ไหม เขาก็ได้เจอเสียงระเบิด และเจ้า Skibidi Toilet ใบเลื่อยหลายใบเลื่อยกำลังจะฟันกำลังจะตัดแขนอีกข้างหนึ่ง แต่ว่าพี่ใหญ่เราหลบได้นะฮะ พี่ใหญ่ของเราเห็นแบบนั้นก็เลยดึง พี่ใหญ่ของเราก็เลย หยิบปืนอยู่ด้านซ้ายนี่นะฮะ แล้วก็ทำการยิงไปที่หัวของมันแต่ไม่เป็นไรก็เลยดึงไม้เลื่อยออกมานะฮะ พอดึงไม้เลื่อยออกมาก็ต่อเป็นแขนอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นแขนด้านซ้ายกลายเป็นเลื่อยแล้วนะทุกคน หลังจากนั้น ก็ปอไม่ใช่แขนด้านขวากลายเป็นใบเลื่อย แขนด้านขวาหลังจากนั้นเจ้ามาเฟีย Skibidi Toilet ก็มายิงสารพิษใส่แต่ว่าพี่ใหญ่ของเราไม่เป็นไรก็รีบจับออกมา แต่ผมคิดว่าจะได้รับบาดเจ็บอยู่นิดนึง และอย่างนั้นบาเฟียก็เคยโดนเหมือนเก่าเลยนะฮะท่าแห่งการตบหน้าแต่อย่างนั้นเขาก็แบบหน้าเออนะคะ แล้วเขาก็จะยิงสารพิษแต่ว่าไม่ทันนะคะ พี่รองของเราได้ยิงใส่นะฮะทำให้สารพิษที่เข้าตามันเต็มๆใช้ให้บาเฟีย Skibidi Toilet ร้องนะฮะและจากนั้น มันก็พุ่งใส่พี่รองของเราแต่ว่าพี่รองก็ยังใช้สูตรเดิมใน EP ที่ 28 นะฮะโดยการตบเปี้ยมึงดังใช่ไหม และอย่างนั้น มันก็จะเห็นได้ว่า พี่รองของเราไม่ค่อยได้เป็นไรเท่าไหร่แค่ได้เสียปืนข้างหนึ่ง ซึ่งช่วงส่วนตรงนี้ผมก็นึกว่านี้จะหายไปนะฮะสุดแล้วยังไม่ทันได้หาย เสียแค่ปืนข้างเดียวนะฮะ แต่ดูพี่รองเราสิ โอ้แต่รับบาดเจ็บโคตรเยอะ พอหลังจากที่ ทั้งสองไททันมาเจอด้วยกันแล้วนะฮะ ก็เจอตั้งแต่ดูแล้วล่ะ พอเขาได้ยินเสียงคามือออกมานะฮะ ปรากฏว่าเป็นใครไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi และหลังจากนั้น POV Big Camera Man ก็ได้ใช้ jetpack บินไปที่อื่น ก็คือที่ที่ต้องยืนอยู่ตรงนี้ แล้วพอยืนปุ๊บตัวนี้ก็คือ เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะฮะ พอด็อกเตอร์เห็นสองไททันเป็นอย่างนั้น มันก็ได้หัวเราะออกมานะฮะ และพี่รองของเราก็ได้ชาร์จปืนที่อยู่ด้านขวาของเรานะ ที่อยู่ด้านขวา พอเขาชักปืนออกมาเสร็จ พี่ใหญ่ของเราก็ได้ชูนิ้วออกมาแบบ เฮ้ย นี่ฉันเห็นแกตั้งแต่ EP ที่ 65 แล้วนะ และเอ้ย ฉันเจอแกตั้งแต่ EP ที่ 60 แล้ว งั้นก็แสดงว่าแกนั้นจะต้องตายไปไทยเที่ยวนี้ เพราะเขาชี้หน้าใส่เจ้าอันนี้นะเขาก็ปาดคอนะฮะ แถมเขาก็ชาร์จไปเรื่อยแบบดังจัดเลยนะฮะ ได้ดูสิฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถปล่อยนี้ได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะต้องปล่อยได้แน่ เพราะว่าแกพลังงานของเขายังไม่ทายนะฮะ โอเคเนี่ยเขาก็ได้ชาร์จไปเรื่อย และจากนั้น EP นี้ก็ได้จบลงไป โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการพากย์ EP นี้นะฮะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้เรื่องอยู่นะฮะ แต่ก็ไปดูพี่กายวอลเกอร์ก็ได้นะฮะ เพราะผมก็เดาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูพี่กายวอลเกอร์นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงแค่นี้ฮะ ใครชอบก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายนะครับ เพราะตอนนี้ EP นี้ 1 สัปดาห์นะฮะ ถึงจะได้มานะฮะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย